สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ วันนี้จะมาดูดวงในด้านหัวข้อของสิ่งลี้ลับนะคะ สิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะคะ หรือเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณนั่นเองเนาะวันนี้ขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ หากใครเข้าผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเลยนะคะ สื่อออกมาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรคุณอยากบอกหรือสื่ออะไรกับคุณในวันนี้ผ่านไพ่ของหมอนะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิให้เรียบร้อยนะ ขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะว่าสิ่งลี้ลับนะคะ ท่านจะสื่อหรือบอกกล่าวอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ ขอให้เปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะเนาะ เจ้ากรรมนายเวรนะคะ จะสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะ เรามาดูกันเลยค่ะ ว่าท่านอยากสื่อหรืออยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เจ้ากรรมนายเวรของเราเนาะ เรามาดูกันเลยค่ะ ใครนะคะที่ผ่านมานะท่านพญายมราชขึ้นมาค่อนข้างโดดเด่นเลยนะคะ เวลาในปีที่ผ่านมาหรือว่า 7-8 เดือนย้อนหลังไปนะคุณรู้สึกมีความทุกข์ใจความเครียดความกังวล มีภาระหนี้สินเยอะล้นตัวนะคะ แบกรับความรู้สึกอะไรหนักๆไว้ หรือบางคนบางกรณีเลิกลา จบความสัมพันธ์กับคนในคู่คนในครอบครัวไปลักษณะประมาณนี้หรือจบกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์นะคะ ดวงชะตาที่เสียคนรักนะคะคนในครอบครัวไปแบบกระทันหันไม่ทันคาดคิดเนาะในไพ่ขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ สิ่งเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านมาเตือนหรือบอกว่าให้พยายามสวดมนต์ไหว้พระคิดดีทำดีอยู่ในศีลในธรรมนะคะ และบางอย่างบางกรณีถ้าเกิดใครที่เกิดเจอสภาวะที่หมอบอกไปอะค่ะกลืนไม่ได้คายไม่ออกเรื่องภาระหนี้สินหรือเรื่องเกี่ยวกับข้องกับความรู้สึกที่แบบว่าความไม่ยุติธรรมนะคะ ความไม่เที่ยงตรงเนี่ยเดี๋ยวความลับนะคะจะถูกเปิดเผยเนาะในณที่นี้ก็คือคนที่กระทำไม่ดีกับคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งตัวคุณในเรื่องภาระหนี้สินนะคะเขาจะโดนเปิดเผยหรือบางคนบางกรณีต้องขึ้นศาลขึ้นโรงพักคดีความลักษณะประมาณนี้เนาะเจ้ากรรมนายเวรท่านสื่อออกมา แล้วก็คนที่มีอำนาจนะคะอยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยเขาจะต้อง บางคนบางกรณีมาในด้านที่ดีจะช่วยคุณหรือช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะจากคนที่ทำไม่ดีหรือคิดไม่ดีกับตัวคุณหรือเจอคนที่มีความรู้ความสามารถที่เขามีอำนาจนะคะ มีบารมีที่ช่วยเหลือเราได้ในลักษณะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะที่หมอบอกค่ะ ช่วงนี้ อดออม ประหยัดนะคะ เก็บหอมรอมริบคุณจะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือกลับมามีเงินมีทองอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมสวดบทนะคะพญายมราชนะคะ หรือว่ายมทูตไว้เนาะในช่วงนี้ค่ะ สวดนะโมตัสสะอิติปิโสให้เรียบร้อย สวดบุตรพระพุทธคุณนะคะ แล้วก็บทสวดพญายมราชนะคะ คุณสวดได้เลยเนาะที่หมอบอกค่ะ แล้วก็มาดูหรือว่าบทสวดขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็สวดติดไว้นะคะ จะมีเงินมีทองมีความร่ำรวยมั่งคั่งกลับมา หมดภาระหนี้สินนะคะต้องมีความเพียรความพยายามความขยันอดทนนะในไพ่วันนี้คุณผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วค่ะชีวิตครึ่งครึ่งชีวิตและที่หมอเห็นค่ะทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นใหม่นะคะคนที่เคยหมดสิ้นเนื้อประดาตัวจะกลับมามีกินมีใช้แล้วก็มีคนที่เขาเข้ามาสนับสนุนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะพร้อมที่จะให้ความยุติธรรมช่วยเหลือพดุงสิ่งที่ดีกลับมาเนาะอะไรที่มันไม่ดีหรือเราไม่เป็นธรรมอะค่ะวันนี้คุณอะหมดสิ้นและเวรกรรมเก่าสิ่งที่ไม่ดีนะคะมันกำลังหลุดพ้นจากชีวิตเราไปหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะเติมน้ำมันตะเกียงลงศพผ้าห่อศพเนาะซื้อไว้ที่หมอบอกค่ะบริจาคทานนะคะมี5บาท10บาทคุณทำได้บาท2บาทก็ทำได้ค่ะถือว่าเป็นบุญกุศลคุณทำด้วยใจที่บริสุทธิ์คุณก็ได้รับสิ่งนั้นตอบแทนขึ้นมาเช่นกันบางคนทำบุญไม่ได้หวังผลการตอบแทนสุดท้ายคุณมีโชคมีลาภมีเงินทองเข้ามานะคะมีเงินเต็มกระเป๋านะคะสร้างเนื้อสร้างตัวได้หรือบางคนบางกรณีกลับมามีบ้าน มีทรัพย์สมบัติเป็นของตัวเองเหมือนเดิมจากที่เคยโดนดูถูกโดนเอาเปรียบหรือว่าโดนชาวบ้านติฉินนินทาในเรื่องที่หาว่าเราไปทำเรื่องที่ไม่ดีหรือว่าทำรู้สึกว่าไปคดโกงหรือโกงใครเขากินแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดนะคะบางทีปากชาวบ้านก็พูดไปเนาะต่างๆนานาเขาไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางมันคนมาในรูปแบบเอาเปรียบอะค่ะลักษณะประมาณเนี้ยแต่ดวงเนี้ยดวงคุณเปลี่ยนผันแล้วค่ะชี้ชะตากรรมให้คุณประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีอันไหนที่มันไม่ดีไม่ใช่ก็ทิ้งไว้เนาะที่หมอบอกค่ะ แล้วก็เป็นดวงที่มีการเปลี่ยนแปลงนะเริ่มจากนี้เป็นต้นไปเลยนะหากใครเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอเนี้ยค่ะหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระหากใครที่ปากพร่อยพูดไม่ดีก็ต้องหมั่นรูดซิปปากตัวเองนะคะพูดแต่สิ่งที่ดีคุณงามความดีสร้างสมไว้นะคะมันไม่มีคำว่าสูญหายเนาะในไพ่วันนี้คิดทีทำดีก็ประสบความสำเร็จนะคะอ่ะขอหมอเปิดเพิ่มอีก2ใบสิหลังจากนี้ไปแล้วชะตาชีวิตจะมีการเปลี่ยนผันนะคะเจ้ากรรมนายเวรจะบอกว่าอย่างไรค่ะดวงชะตาชีวิตคุณค่ะเนาะหยุดสิ่งที่ไม่ดีมันกำลังจะเริ่มต้นใหม่และอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้มันจะกลับมาเป็นไปได้อีกครั้งหนึ่งเรารู้สึกว่าใครมองเราว่ารูปแบบว่าเหมือนเราเป็นแกะดำเลยไม่ดีในกลุ่มนู้นกลุ่มนี้เหมือนเราเป็นคนไม่ดีในสายตาคนอื่นหลังจากนี้ไปทุกอย่างมันจะจบสิ้นละค่ะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะกลับมามีอำนาจมีการเงินมีการงานที่ดีแต่ก็บวกกับการต้องอยู่ในศีลในธรรมนะคะไม่เอาเปรียบใครไม่ทำร้ายใครก่อนเนาะใครที่เขาทำกับเราไว้เวรกรรมมันก็ตามสนองคนที่เขาทำเนาะที่หมอบอกค่ะเนี่ยทำพญายมราชท่านขึ้นมายมทูตนะคะคุณจะได้รับแต่สิ่งที่ดีงามและมันหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีคุณงามความดีที่เราสร้างสมมาจะตามมาตอบสนองแล้วนะคะในวันนี้เนาะขอให้คุณคิดดีทำดีค่ะขอให้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็คนที่มีความยุติธรรมเราก็จะได้ความยุติธรรมกลับคืนมาใครที่เขาเปรียบเราเขาก็จะเจอกับสิ่งที่เขาก็ทำกับเราเช่นกันนะคะขอให้อโหสิกรรมไปคิดดีทำดีนะคะเริ่มหลังจากนี้เป็นต้นไปคุณจะมีสิ่งที่ดีพลังงานที่ใช่เข้ามาหมอนิ่มขอเป็นกำลังใจให้นะคะ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำทานให้กับบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วบางทีก็อาจจะมาในรูปแบบที่ให้โชคให้ลาภเราหรือว่าคดีความที่ยังไม่เสร็จสิ้นในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนู่นนี่นั่นนะที่หมอบอกคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะทุกอย่างกำลังจะจบสิ้นนะเห็นไหมคะไพ่กันมาเนาะทุกอย่างกำลังจะจบสิ้นเนาะที่หมอบอกค่ะมันมีเวลาของมันกำหนดไว้แล้วนะคะขอให้ทุกคนคิดดีทำดีปฏิบัติดีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาขอให้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารร่างกายคุณปกปักรักษาคุ้มครองนะคะขอให้ได้เงินนะคะแล้วขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะอะไรที่มันเป็นคดีความอยู่ก็ขอให้คุณชนะคดีความโดยเร็ววันนะคะได้ความบริสุทธิ์ยุติธรรมกลับมาอันไหนที่มันไม่ดีไม่ใช่คนที่ว่าคิดไม่ดีไม่ซื่อกับเราก็ขอให้เขาแพ้ภัยตัวเข้าไปนะคะพยายามสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆในช่วงนี้นะคะผลบุญผลกุศลจะหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วมีโอกาสไปไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะก็ดีเหมือนกันที่หมอบอกนะคะไปฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานท่านให้ท่านคุ้มครองปกปักรักษาแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมานะคะปลดภาระหนี้สินได้นะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ